สวัสดีจ้ามื้อนี้สิริมาอีกแล้วนะคะเนาะสิริสิมา แนะนำเรื่องสมุนไพรในบ้านเฮาเนี่ยแหละสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานสำหรับผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูง นี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่ยอดม่อนนี่ ยอดม่อนที่อยู่หัวสิรินี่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  นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่นี่ยอดม่อนนี่อ่ะสิริสิเอาให้เบิ่งนี่ นี่ บ้านสิริมีหลาย นี่ยอดม่อนนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ มือละกำ มือละกำเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แค่มือละกำเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะกำใหญ่ๆจักหน่อยหนึ่งต้มกินซุมื้อน้ำมือละขันสองขันก็ต้มกินโลดบ่มีหยังจำกัดที่แน่นอนดอก มือละกำกำใหญ่ๆกินซุมื้อกินให้ได้ครบอาทิตย์หนึ่งเนาะน้ำตาลของพี่น้องนี่ ผู้ที่เป็นเบาหวานนี่มันสิเริ่มลงแล้วเด้พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อลองเบิ่งนี่ตัวนี้สิรินี่ ทดลองเฮ็ดน้ำซุปอาจารย์มาหลายแล้วเด้ได้ผลทันทีเลย ได้ผลทันทีเห็นชัดเจนมากอ้าวน้ำตาลในเลือดกินยาโดนลองตัวนี้กินเข้าไป กินเข้าไปทุกมื้อเสริมเบิงเด้อหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเห็นผลแน่นอน เชื่อสิริเด้อค่ะเด้อจ้ามื้อนี้สิริก็ไม่แนะนำแนะนำตัวนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ